สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวนาทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ขอเอาคลิปนี้มาอธิบายเกี่ยวกับข้าวมะลินาปีนะครับ ก็ขอ เตือนสติชาวนาสักหน่อยนะครับ เผื่อการที่ผมมานั่งพูด เรื่องปุ๋ยทุกวันทุกวันเนี่ย มันอาจจะเตือนสติท่านได้นะครับ เพราะว่า ชาวนาส่วนใหญ่เนี่ยยังขาดความรู้เยอะนะครับว่าการใส่ปุ๋ยเนี่ย เราใส่ ไป มันไม่ได้ช่วยให้ข้าวเนี่ย มันแตกกอใหญ่ขึ้นหรอกครับ ใส่ปุ๋ยไปเนี่ยมันไม่ได้ช่วย ให้ข้าวเนี่ย มันสูงขึ้นหรอกครับ และไอการที่ใส่ปุ๋ยไปแล้วทำให้ข้าวแตกกอขึ้น อันเนี้ย มันไว้ใช้สำหรับคนที่ปลูกข้าวมะลิช้า ปลูกข้าวมะลิร้อยวันหรือปลูกข้าวมะลิล่า ชัดเจนนะครับ ส่วนข้าวใส่ปุ๋ยไปเพื่อให้มันสูงเนี่ย อันเนี้ย มันก็เหมือนคำตอบเมื่อกี้เหมือนกันมันไว้ใช้สำหรับคนที่ปลูกข้าวมะลิเนี่ย ช้า นะครับปลูกข้าวมะลิร้อยวันร้อยยี่สิบวันเพราะระยะร้อยวันร้อยยี่สิบวันเนี่ย ข้าวมันไม่มีเวลาแตกกอ ไม่มีเวลาสูงไม่มีเวลาเติบโตไม่มีเวลาอะไรเลยเพราะว่าในระยะร้อยยี่สิบวันเนี่ยข้าวมันเตรียมตัว ตั้งท้อง เตรียมตัวที่จะแต่งตัว เตรียมตัวที่จะออกรวง มันไม่เหมือนคนที่ปลูกมา ห้าหก เดือนนะครับ ข้าวแตกกอเองได้ นะครับข้าวมีระยะเวลาเติบโตเองได้ต้นสูงเองได้ ถ้าอ่าถ้าคุณไม่เชื่อ คุณลองกลับไปย้อนดู ตั้งแต่คุณปลูกมะลิมาจนจะแก่กันแล้วเนี่ย นะครับหรือจนจะตายกันอยู่แล้วเนี่ย คุณเคยเห็นมะลิ เดือนตุลา แปลงไหนตรงไหนไม่ล้มบ้าง และคุณกลับไปดูไอ้ตรงที่มันไม่ล้มอ่ะ มันเกิดจากอะไรมันเกิดจากข้าวมะลิตรงนั้นอ่ะมันแจ้แกนหรือเปล่า มันเกิดจากข้าวมะลิตรงนั้นอ่ะใบมันไม่งามหรือเปล่า คุณกลับไปดูหรือมันเกิดจากดินตรงนั้นน่ะ ชื้นแฉะไม่มีน้ำขัง ไม่มีน้ำเยอะ ข้าวไม่ยืดตัวเกินไปไม่อ่อนเกินไปต้นไม่สูงเกินไปหรือเปล่า และไอ้คำว่าข้าวแจ้แคะกันของความหมายผมเนี่ย ยังไงก็มีร้อย ยี่สิบร้อยสามสิบเซนขึ้นนะครับไอ้คำว่าแจ้แคะแกน แล้วคุณทำข้าวมะลิ ได้หรือเปล่าให้มันแจ้แคะแกนสูงแค่หนึ่งร้อยยี่สิบเซน ถ้าคุณทำได้ไร่ละตันมันก็ได้ ไอ้ที่มันไม่ได้ข้าวกันเนี่ยไอ้ข้าวมะลิที่มันไม่ได้ข้าวกันอยู่ทุกปีเนี่ย เพราะมันล้ม เพราะเข้าถึงเดือนตุลาปั๊บเนี่ยลมมันจะโยก ฝนจะเริ่มทิ้งช่วงฤดูหนาวกำลังจะเข้ามา ข้าวมันโดนลม มันก็ล้ม มันล้มเพราะอะไรมันล้มเพราะข้าวเนี่ยมันยืดตัว มันยืดตัวหนีน้ำมาตั้งแต่สิงหากันยา เหมือนคุณเขย่งอ่ะเขย่งอยู่ใต้น้ำอ่ะเขย่งอยู่ในน้ำมีก้อนหินรองตีนที่เขย่งอยู่น้ำก็ปิ่มปาก จะท่วมแหล่ไม่ท่วมแหล่ แล้วอยู่ดีๆน้ำมันก็ลด นะครับอยู่ดีๆมาถึงเดือนตุลาข้าวออกรวงน้ำมันก็ลดน้ำลดปุ๊บการพยุงตัวหรือการเขย่งของข้าวเนี่ย มันก็เขย่งไม่ไหวเพราะต้นก็หนัก ใบก็หนักต้นก็หนัก แล้วถ้าออกรวงด้วยโอ้ยิ่งหนักใหญ่เลยคราวนี้ก็เอียงลาบไปกับน้ำลมก็พัดโยกคราวนี้เปิดช่องเปิดทางให้ลมเข้าล้มหมด อ้าวแล้วไหนอะข้าวแจ้แคะแกนตรงไหนอะ หาเจอยัง สรุปมันมีไหมล่ะ ข้าวมะลิที่แจ้แคะแกนเฮ้ยไม่ใส่ปุ๋ยข้าวก็ไม่โตเฮ้ยเดือนตุลาโตทุกแปลง เดือนตุลาล้มทุกแปลง ไอ้ที่ไม่ล้มคือมันแจ้แคะแกน หรือดินตรงนั้นมันไม่มีน้ำ แล้วคุณลองไปดูรวงดิ ไอ้ตรงที่มันไม่ล้มอ่ะ รวงมีร้อยเมล็ดสองร้อยเมล็ดมันก็มีร้อยถึงสองร้อยเมล็ด และไอ้ตรงที่มันงามเฟื้อใบโปะใบอ่ะ รวงมันมีสามสี่ร้อยเมล็ดแต่มันมีเมล็ดเต็มอยู่แค่ร้อยเมล็ดบางทีไม่ถึงด้วยเพราะอะไรเพราะมันเน่า มันล้มทับกันทับไปทับมาแสงส่องไม่ได้ใบส่องเคราะห์แสงไม่ได้ขี้รีบแดก ไม่ต้องถามไอ้คนพูดลองมาหมดแล้ว ไอ้ที่พูดอยู่เนี่ย ไม่ได้ทำนาห้าไร่สิบไร่ ไม่ได้ทำนาตามชาวบ้านชาวช่องเขา ทำนาแตกต่างจากชาวบ้านชาวช่อง แล้วก็ไม่ได้มีพ่อแม่มาสอนทำนา แต่ใช้การลักจำลักจำความผิดพลาดของพ่อแม่ ลักจำความผิดพลาดของคนอื่น เอามาเรียนรู้ทุกวันนี้ทำนาอยู่ เท่าไหร่ครับ ผมทำนาอยู่หกสิบไร่ เช่าอีกรวมแล้วก็ร้อยไร่มะลิผมทำอยู่ร้อยไร่ร้อยไร่นี่คือไม่มีใครมาออกคำสั่งผมได้นะ ผมออกคำสั่ง ผมทำให้พ่อแม่ผมก็ออกคำสั่งพ่อแม่นะ ซื้อยาตัวนี้ซื้อปุ๋ยอย่างนี้ใส่อย่างนี้ ถึงผมจะใส่เองผมไม่คนออกคำสั่ง คือคนไหนที่ดีกับผมเข้าใจผมพูดคุยกันรู้เรื่องผมก็บอกชาวบ้านชาวช่องเขานะครับฉะนั้น อย่านะครับอย่าว่าอะไรที่มันแบบ ไปกระทบจิตใจผมมากกว่านะครับมันรู้สึกเหมือนแม่งคนที่ให้ความรู้เนี่ยกลับกลายเป็นคนที่โดนด่าแล้วต่อไปใครมันจะออกมาให้ความรู้คุณ ต่อไปเขาก็ปล่อยให้พวกคุณทำกันไปเอง สิ่งที่พวกคุณได้กันไปเนี่ย มันเป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวนะครับคือไอ้เศษเสี้ยวที่ให้กันไปเนี่ย พวกผมมันลองมาหมดแล้วแล้วกำลังหาวิธีใหม่ๆไปเนี่ยเรื่อยๆโดยการลดต้นทุนด้วย แล้วก็กำลังหาจุดบอดที่ว่าเราให้พวกคุณไปเนี่ย แล้วตัวผมเองเนี่ยเคยทำแล้วจุดบอดมันมีอะไร ปีต่อไปผมก็แก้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 จุดบอดเหล่านั้น สุดท้ายแล้วก็มาถ่ายทอดให้พวกท่านดู นะครับเนี่ยเหมือนดินทรายเนี่ย ดินทรายเราคาด แต่คุณปั่น นี่ก็คือการแตกต่างแหละระหว่างคุณกับผม เห็นไหม ผมทำไม่เหมือนใครแล้วผมก็ไม่รับคำสั่งใคร และผมจะบอกพวกคุณนะ การใส่ปุ๋ย อย่าไปใส่ตามชาวบ้านชาวช่องเขา เห็นเขาใส่ปุ๋ยเราดูก่อนไหมว่านาเรามันมีหญ้าหรือเปล่า เขาใส่ปุ๋ยเราไปฉีดยาฆ่าหญ้าไม่ได้เหรอ คิดให้ดี นะตอนเราฉีดยาฆ่าหญ้าเสร็จแล้ว ชาวบ้านมันใส่ปุ๋ยปั๊บ แล้วอีตอนชาวบ้านมันไปใส่ปุ๋ยเนี่ย คุณดูที่ว่าหญ้าที่มันไปใส่ปุ๋ยเนี่ยเต็มนามันหรือเปล่า สุดท้ายมันเป็นไงมันใส่ปุ๋ยแล้วมันก็มาตัดใบใส่ปุ๋ยแล้วมันก็มาฉีดยาบ้าไปแล้ว นะครับ เนี่ยแล้วมันจะแตกต่างกับผมไหมล่ะผมฉีดยาฆ่าหญ้าก่อนในวันที่เขาใส่ปุ๋ย ไอ้วันที่เขาฉีดยาฆ่าหญ้าผมเอาปุ๋ยไปใส่ คุณเห็นความรู้ตรงนี้ยังไงถ้าคนแถวนี้เขาเรียนรู้จากผมหมดแล้วเดี๋ยวนี้เขารู้ว่า นา ดอนต้องคุมแห้ง ถ้าหญ้าเยอะหญ้ารกเขาก็ล้างแปลง ล้างแปลงเสร็จแล้วก็ ไถ ดะ แล้วก็ทำการหว่าน เห็นไหมเดี๋ยวนี้มันทำตามกันหมดแล้วก็แปลว่าความรู้ที่ให้ไปเนี่ยมันได้ผล ถ้ามันไม่ได้ผลจะออกมาพูดออกมาบอกเพื่อ ทำเพื่ออะไร ไม่จำเป็นต้องบอกหรอกใครๆก็รู้เหรอเมื่อก่อนคุณไม่รู้หรอกเพี้ยไฟคุณยังไม่รู้เลย การใช้ยาการผสมยาคุณยังไม่รู้เลย ขนาดจังหวะการใส่ปุ๋ยการฉีดยาคุณยังไม่รู้เลย ไอ้เวลาผมไปใส่ปุ๋ยคุณฉีดยา ไอ้เวลาผมฉีดยาคุณใส่ปุ๋ยแค่นี้มันก็เห็นความแตกต่างแล้วผลผลิตมันจะมาได้ไง ในเมื่อคุณไม่ได้ ดูแปลงนาของตัวเองอะแต่คุณไปดูข้างบ้าน คุณไปดูขี้ปากคนอื่นคุณไปฟังปากคนอื่นพูดว่า เฮ้ยเมื่อไหร่จะใส่ปุ๋ยเฮ้ยเมื่อไหร่จะฉีดยา กลับมามองข้าวตัวเองนะแล้วก็ถามตัวเองว่า กูทำนาเนี่ยนาเป็นของกูเปล่าเงินเป็นของเราหรือเปล่า ทุกอย่างเป็นของเราเองหรือเปล่าเราเป็นคนลงทุนเขาไม่ได้มาลงทุนให้เราหรือเปล่า อันนี้คือจุดที่ผมอยากจะให้ทุกท่านโฟกัส แล้วก็ตั้งจิตตั้งใจทำการมีความหวังในการทำนาเป็นสิ่งที่ดี เราทุกคนต้องหวัง ว่าทำนาแล้วเนี่ยต้องได้กินทำนาต้องเหลือกินเหลือขาย ผมไม่ได้ทำนาเอาไว้กินอย่างเดียวนะครับ ทั้งกินทั้งขายปีหนึ่งก็จะขายข้าวมะลิอยู่ประมาณสี่สิบกว่าเกวียนนะครับ ที่เหลือก็เหลือเก็บ นะครับ ฉะนั้น คุณลองโฟกัสดูนะว่า ข้าวเนี่ย มันจำเป็นต้องใส่ปุ๋ยเดือนไหน มันจำเป็นต้องฉีดหญ้าเดือนไหน และตอนจะฉีดหญ้าเนี่ยคุณต้องดูให้เป็นว่าข้าวคุณเนี่ย มันเหลืองมันจำศีลหรือเปล่า เพราะไอ้คำว่าข้าวเหลืองจำศีลเนี่ย ใส่ปุ๋ยไปมันก็ไม่กินปุ๋ยหรอก แต่ฉีดยาฆ่าหญ้ามันดีกว่าไหม ลองคิดเอา ผมก็ให้ความรู้เท่าที่ผมให้ได้สิ่งที่ผมให้ผมก็ให้ด้วย สิ่งที่ผมอยากให้นะครับเพราะว่าแบ่งแบ่งปันกันไปเพราะว่าสิ่งที่ผมให้ มันก็เป็นตัวที่ทำให้พวกท่านพัฒนาแล้วก็พาตัวผมพัฒนาไปด้วย ขอบคุณมากครับ